ต้นนั้นกับพันธุ์นี่
สวัสดีตอนเช้าก่อนละ สวัสดี FC ก่อน มื้อนี้พามาเล่นหลังบ้านเด้อ ลูกแจ๊ดน้อย ลูกแจ๊ด เพิ่นเย็นคัก พุ้น พามานอนใต้ฮ่มบักม่วงพี่น้อง ยายเสียหญ้า เสียหญ้าแหบหมูติแม่ หญ้าแหบหมูพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดอีกคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้แดดลม บ่ค่อยฮ้อนปานใดดอก มันอยู่ในฮ่มบุ <laughs> บักม่วงก็ย้อยยำยางอยู่นี่ล่ะ บักม่วงก็ได้ ดกคัก สิแม่นเพิ่นเอาทุ่งเศรษฐีมาสีดเด้ ตอนนั้น เพิ่นสีดทุ่งเศรษฐีใส่อันต้นมันแม่ ใส่ใบมัน ดกอยู่ตัวล่ะ มาแท้อันต้นแก้วขมิ้นเนาะ ป๊าด ดกคักให้
ม่วงแก้วขมิ้น
เออ ดกย้อยยำยางอยู่ ต้นน้อยๆ จั่งใดจั่งหมาก อันดกกระดอก
แก้วขมิ้น
บักนี่กินเป็นบ่นี่บักม่วง หือ หือ อีพ่อใหญ่นี่ อีพ่อใหญ่หน้าเฒ่า หือ แม่นบ่ พ่อใหญ่หน้าเฒ่าบ่นี่ หน้า 80 บ่นอนี่นอ เพิ่นน่ะ เพิ่นเย็น เพิ่นหลับตาแลบลิ้นอยู่พุ่น แก๊ส แก๊ส บักหลาเย็นติแก๊ส มึงเย็นติ ฮะ เพื่อน เออ เพิ่นมีความสุข เพิ่นเย็น หมาพ่อใหญ่เฒ่า หนูเอิ้นบักแก๊สว่าอีพ่อใหญ่ อีพ่อใหญ่เฒ่าเลยแม่ พ่อใหญ่เฒ่า อยากกินข้าวแล้วติมึง หนูว่า <laughs> มักกินข้าวกับไข่เด้อ ไข่ต้ม โอ้ย กินดีคักคือหยังนี่ กินไข่ต้ม กินฮอทดอกนี่ ฮอตเสี่ยงไว้แม่ กินอิ่มแล้วเสี่ยงไว้ในอันอยู่ใต้โซฟาแม่ ยามนั้นเจ้าของก็หมุนไปกินคือเก่าแม่ อย่างบักสิงห์ทองกิน โอ้ย หมาก็ฮู้จักเสี่ยงแนวกินเป็นนี่นี่ ฮะ เพิ่นน่ะ เพิ่นนอน ดู โอ้ย นอนแต่เย็นดีให้ลูกแจ๊ด ตะขวดอัน เป็นตะขวดหนูเก่งนะนี่ว่า แล่นขวดบางหันบางนี้อยู่ แจ๊ด แจ๊ด ขอบคุณ FC ทุกท่านไหม เร็ว ขอบคุณ FC เด้อที่เข้ามารับชม กดติดตามให้ลูกแจ๊ด สำหรับคลิปนี้ลูกแจ๊ดไปแล้วนะครับ นาน